สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ขู่สู่คนนะครับมื้อนี้กับพ่อกับผมอีกคือเก่านะครับผม วันนี้มื้อนี้บ่ได้ไปเบิ่งดอกไม้แต่ว่าผมก็เลยผ่านแวบๆมาสวนนี่คือ จริงๆแล้ว3 เดือนที่แล้วนะครับ3 เดือนที่แล้วตรงทางหลังผมนี่แหละ มันเป็นดอกไม้ดอกทิวลิปซะนี่ วันนี้หลังจาก3 เดือนนั้นมาปุ๊บ คือว่า ดอกทิวลิปก็เอาหัวมันไปแล้วเรียบร้อยแล้วจบเกมมันเขาแล้วปลูก มีแต่สวนผักแทนพี่น้อง ก็เลยพาพี่พาน้องไปเบิ่งว่า เขาปลูกผักบ้านเขามันปลูกจังใดมัน มาตรฐานโอเคบ่สำหรับแบบ มาตรฐานยุโรปนะมันก็คือสิก็บ่คือบ้านเฮาดอกตี้เนาะสนอก อิงติ้งอยู่แถวมันน่ะเบิ่งโลดพี่น้องพุ่น เป็นกว้างขวางครับผมอันนี้เป็นผัก อันไดฟี่ว่าซั่นอันไดฟี่เนี่ยส่วนมากคือกันก็สิไปต้มตัวบางช่วงต้มแหน่ก็ยังของเขา เอาอันเบิ่งนำกันพี่น้องว่ามันปลูกจังไดซั่นนี่เบิ่งเอาโลดว่าพุ่นเบิ่งเอาโลด สวนนี่ล่ะคือเป็นสวนดอกไม้มาก่อนนี่ดอกทิวลิปนี่ ที่มานั่งถ่ายรูปกันอยู่นี่ก็มองนี่ล่ะพี่น้องครับ พุ่นเบิ่งบาดนี้ก็กลายเป็นต้นนั้น ผักเขานะผักยังเขียวๆนั่นล่ะผักอันไดฟี่ว่าซั่น ตอนนี้ก็รถเขาก็กำลังอัน อิหยังก่อน กำลังพรวนดินอยู่ซั่นนี่ นั่นพรวนดิน แล้วระหว่างร่องมันนั่นแหละ เห็นเขากำลังกัน นั่งขับอยู่พุ่นน่ะคนขับเขาก็ได้ เอาเบิ่งใกล้ๆครับผมใกล้ๆว่ามันเป็นจังไดซั่นนี่ ผักอีหยังกันแน่นี่ล่ะผักเขา อันนี้มันหัวกะเกิดนี่มันหัวกะผมว่ามันจะได้ประมาณจัก ห่วยก็สิบ่แม่นประมาณจัก3 อาทิตย์ละมั้งนี่ ผักซุมนี้ปลูกบ่โดนครับผมประมาณ นิดๆหน่อยๆมันก็นั่นแล้วก็เก็บขายประมาณ45มื้อก็ได้กินแล้วผล ฟันเงินงอนเนาะๆเลย เบิ่งเอาโลดครับผม นี่ เบิ่งเอาโลดครับผม ผักอันนี้ก็สิไปขายในตลาดก็สิหลายบาทอยู่ล่ะหัวหนึงก็สิบ่แม่น ห่วยสอง สิบ่แม่นจักบาท2 บาทพุ่นบ่2 ยูโรพุ่นบ่ว่า ทั้งคนมันก็กำลังกันไถอันนี้ก็ จะนี่ นี่แหละครับการปลูกเขา อิงติงเลยที่พื้นที่นี่มันอิงติงเลยแต่ไปแต่ว่านี่เขาก็สิหาลังอัน หาลังมองเขาก็สิมีไอ้นั่นเนาะมีไอ้ บ่มีรถเองเด้ รถไถเขาก็สิมีบริษัทของเขาล่ะคือก็สิมีรับเหมาคือกันกับบ้านเฮาล่ะ สะออนนำเพิ่นโด้พี่น้องเอ้ย พื้นที่เขาก็กว้างขวางก็เขาก็ปลูกแบบว่าคือเขาก็จะบ่ให้มันนั่นเสียประโยชน์ไปเปล่าๆนะ ไปย่างเบิ่งอีกรอบนึงเนาะพี่น้อง โอ้ นี่แหละที่เคยมาเบิ่งอันดอกมงดอกไม้มาหันก็อยู่รอนี่แหละเต็มเอเล่เลยบัดนี้ก็เบิดแล้ว ว่าน่ะ โอ้จะมันคักเลยสะอ่อนน้ำเขายังวะ อันนี้ก็สิแม่นอันเครื่องใส่ปอกใส่ปุ๋ยครับล่ะที่นี่ เออ อ่ะพี่น้องอ่ะแค่นี้แหละครับ เพื่อ น้องๆให้เบิ่งซื่อเพราะพอดีกายมาสินี่ก็เลยเห็นโอ้มันคือ ดอกไม้บ่มีมันเป็นหยังคือเป็นแถวดีแต่ก็เลยอัน ถ่ายพี่น้องเบิ่งหั่นล่ะ เอา คลิปนี้ก็จบไว้นิด หน่อยส่ำนี้ซะก่อนเนาะครับเนาะ จั่งพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ